เราจะมาอัปเดตผลการแข่งขันสำหรับคู่ที่น่าสนใจกันนะครับผมของเมื่อวานนะครับผม ก็เริ่มจากโซน C กันก่อนเลยนะครับผมจาก Division 2 นะครับ Talon Esport นะฮะก็โอ้โหพลิกมาแพ้นะครับผม Polaris Esport ไป 1-2 เกมนะครับทีมพี่ฟลายของเรานะฮะหลังจากที่นำไปก่อน 1 เกมนะฮะแต่ก็พลาดท่าให้กับ Polaris นะครับผมที่เล่นได้สะเดากว่านะครับผมพลิกมาชนะไป 2 ประตู ไม่ใช่ 2 ประตูไอ้สัตว์2-1 เกมนะครับผมและต่อมาเป็น Division 1นะครับของโซน C นะครับก็ Boom Esport นะครับผมตบ OB Neon ไป 2-0 เกมนะครับผมเหมือนกับสเคมเนี่ยได้ล้างแค้นทีมเก่านะครับผมแล้วต่อมานะครับผมเป็นโซนของ CIS นะครับผมหรือว่าโซนพวกรัสเซียยูเครนอะไรพวกนั้นนะครับผมก็ทีม CIS Reject นะครับผมถ้าท่านผู้ชมสงสัย CIS Reject มีใครเนี่ยก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็จะมี Carry ก็จะเป็น Ramses นะครับผมเลนกลางก็จะเป็น Res Pace Kid นะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะคือคนนี้ผมไม่รู้จักนะครับผม Depressed Kid นะครับผมก็เป็น mid lane นะครับผมแล้วก็ off lane นะครับผมก็เป็นนายประชานะครับผมหรือเป็นคนไทยนะครับผมชื่อนายประชานะครับผมถ้าอยู่โซนไทยถุยแล้วก็โรเจอร์นะครับผม support แล้วก็ FNG นะฮะอดีต support จาก Alliance นั่นเองนะฮะก็เป็น CIS ที่ถูกปฏิเสธนั่นเองนะครับผมก็มารวมทีมกันนะฮะก็ตบ เนมิก้าเกมมิ่งไป 2-0 เกมนะฮะถือว่าฟอร์มไม่ดีใช้ได้เลยนะฮะเหมือนเกมที่2เนี่ยถ้าใครดูนะฮะจากที่ไม่จะแพ้อยู่แล้วนะครับผมแรมเซสที่กลับมาเล่น carry อีกครั้งนะฮะแล้วเล่นเมดูซ่าแม่งแบกจนพลิกกลับมาชนะไอสัตว์แม่งโคตร โคตรโหดนะครับผมนี่แหละถ้าคนเนี่ยที่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมไอ EG ไม่เอาแรมเซสไปเล่น offlane นะครับก็นั่นแหละก็โชว์ศักยภาพไม่ได้ไม่เต็มที่นะครับผมเหมือนตอนนี้แม่งจะเอาไนท์ฟอลไปผมว่าน่าจะเละเหมือนกันนะครับแล้วต่อมานะครับผมก็เป็นทีม Empire นะครับผมพ่ายให้กับ AS Monaco Gambit ไป 0-2 เกมนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็น ทีมใหญ่อีกหนึ่งทีมนะครับผมในโซน CIS นะครับผมนั่นก็คือ Navi นะครับ พลาดท่านะครับผมแพ้ให้กับปักแชมป์ไป 0-2 เกมนะครับอันนี้เป็นอะไรที่แบบผิดความคาดหมายมากนะครับผมคิดว่า Navi น่าจะแบบชนะได้สบายๆนะครับแต่พอเจอปักแชมป์แบบโอ้โหไอ้เหี้ยยับนะครับผมเละเทะทั้ง2เกมครับโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับผลการแข่งขัน Dota 2 ที่น่าสนใจเมื่อวานนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะยกมาแค่คู่เดียวแบบเน้นๆเลยละกันนะครับผมนั่นก็เป็นแชมป์
Okay.
TI 10 ปีล่าสุดนะครับผมอย่างทีม Spirit นะฮะ วันนี้จะเจอกับทีม Unique นะครับผม ในโซน CIS ทีมเดียว คู่เดียวเน้นๆนะครับผมสำหรับคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้นะครับผมโอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาติดตามนะครับผลการแข่งขันหรือว่าตารางการแข่งขันไว้ล่วงหน้ารวดเร็วทันใจหรือเปล่านะครับผมโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ